กราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม money PS นะครับเกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ ในของคลิปนี้นะครับเราก็จะมาในของตัวแอปดูวิดีโอได้รับเงินนะครับซึ่งของผมก็ตอนนี้ก็ถือว่าถอนได้แล้วนะครับก็คือถึงจำนวนขั้นต่ำในการถอนแล้วผมก็เลยจะมาทำการถอนว่าในของตัวแอปนี้มันจ่ายจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำการถอนกันเลยดีกว่า สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครได้นะใครที่สนใจก็สามารถสมัครได้นะครับโดยการกดลิงก์จากใต้คลิปมาสมัครได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะแล้วก็วิธีในการสมัครก็ไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการถอนกันเลยนะครับ อ่ะให้เรามาตรงที่หน้าของฉันนะครับแล้วก็ไปที่ wallet นะครับไปตรงที่ wallet นะครับให้เราไปทำการถอนเลยนะครับ ก็ในของตัวแอปนี้ก็จะเป็นแอปในการดูวิดีโอนะครับดูโฆษณาต่างๆเนาะก็คือดูวิดีโอนั่นแหละแล้วก็จะได้รับเหรียญเลยนะครับแล้วก็เอาเหรียญมาทำการถอนเงินนะครับแล้วก็ได้จัดในการแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่ะ พอถึงในของตรงนี้แล้วใช่ไหมครับตรงนี้ก็ให้เราทำการใส่เบอร์โทรเข้าไปเลยนะว่าเบอร์โทรของเราเป็นเบอร์โทรอะไรก็ให้เราใส่เข้าไปเลยสิบตัวนะครับ <laughs> เบอร์โทรมันต้องมีสิบตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับนะพอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับก็ให้เราทำการอ่ากดไปที่เบอร์ของเราเลยนะก็จะมี ในของ เอ เอส ดี Tag อ่า ซิมไม นะครับแล้วก็ตามนี้นะ True Move อะไรประมาณนี้นะครับ คือมันจะ เติมเงินเข้าเบอร์เท่านั้นนะฮะไม่มีการเติมเงินในของ True New Wallet ต่างๆนะเข้าเบอร์มือถือเท่านั้นนะครับก็ของผมจะใช้ในของ เอ เอส นะครับก็กดไปที่ เอ เอส เนาะ คือ เอ เอส นะครับก็ตอนนี้คือมันมีแค่ สิบ บาทนะครับถึงหกสิบ บาทเอง คือตอนนั้นอ่ะมันมีสักประมาณสิบ บาทถึงหกร้อยบาทใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะครับ คือมันมีแค่นี้แล้วก็ส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือทำการซื้อเน็ตนะในตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจะซื้อได้จริงหรือเปล่าแต่ผมแนะนำให้ทุกคนเติมเงินเข้าเบอร์มือถือดีกว่านะครับ <coughs> ในของ เอ เอส เขาเปลี่ยนแปลงมานะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นคือสิบ บาทจนถึงหกร้อยบาทตอนนี้เปลี่ยนมาแค่สิบ บาทจนถึงแค่หกสิบ บาทเองแต่ก็โอเคถ้าถอนได้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในของ ดี แท็ก กันนะครับ ดี แท็ก ก็สิบ บาทถึงหกสิบ บาทเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวดูของของซิมใหม่ดูนะครับ นี่ครับก็เขามีการเปลี่ยนแปลงนะเรื่องในการถอนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แต่ว่าสิ่งในของ True Move นะครับก็คือสิบ บาทจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยแต่ก็ใช้เหรียญค่อนข้างเยอะนะครับปกติเราได้แค่สิบ บาทเราก็ถอนแล้วใช่ไหมถ้าสิบ บาทยี่สิบ บาทที่นี้เราก็ถอนแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการถอนนะครับถ้าเราจะถอนหรือว่าถ้าเราจะเติมเงินนะก็ใส่เบอร์เสร็จแล้วเนาะแล้วก็กดจากตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับทุกคนเห็นป่ะตอนแรกอะมันจะไม่มีนะครับถ้าเราใส่เบอร์เสร็จแล้วก็ให้เรากดจากตรงนี้ไปเลยมันแล้วมันจะขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา กดจำนวนเงินที่เราจะทำการถอน สิบ บาท ยี่สิบ บาท หกสิบ บาทนะครับ ส่วน สิบ บาทนี้จะใช้เหรียญทั้งหมดประมาณ สี่หมื่นแปดพัน เหรียญ ยี่สิบ แปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ หกสิบ บาท สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราใส่เบอร์เสร็จแล้วก็เลือกจำนวน อ่า เลือกจำนวนเงินเสร็จแล้ว ให้เราทำการกดเติมได้เลยนะครับ เติมเงินทันทีนะครับ ก็กดเติมได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเราเติมแล้วเราต้องรอประมาณกี่วันเงินถึงจะเข้าหรอ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านสักครู่นะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าถอนเงินแล้วเราต้องรอประมาณกี่วันนะครับ ตามที่ผมไปหาข้อมูลมาต้องรอสักประมาณเจ็ดวันนะ กว่าเงินจะเข้านะครับ เดี๋ยวทำการถอนกันเลยดีกว่า เติมเงินเข้าเบอร์มือถือกันเลยดีกว่า สิบ บาทนะครับ ก็กดไปที่เติมเงินทันทีนะครับ โอเค แล้วก็กดไปที่ยืนยันนะฮะ มันจะขึ้นมาเนาะ ก็ให้เรากดไปที่ยืนยันกันเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ โอเค นี่ ใช่จริงด้วยครับ เขาให้เรารอสักประมาณเจ็ดวันนะ ก็คือเรากำลังรอคำขอของคุณ ซึ่งจะดำเนินงานภายใน หนึ่งถึงเจ็ด วัน ก็คือ เจ็ด วันนะครับ ก็ให้เรารอเข้าไปได้เลยนะ ถ้าเรากดเติมไปแล้วนะครับ อ่า ถ้าเราเติมไปแล้วเนาะ เหรียญก็จะหายไปเลยนะ ตรงนี้คือเหรียญของผมเหลืออยู่สักประมาณ สามพันเจ็ดร้อย เหรียญเองนะฮะ เนื่องจากว่าผมมี ห้าหมื่น เนาะ ก็เติมไปแล้ว อ่า ใช้เหรียญทั้งหมดประมาณ สี่หมื่นแปดพัน เหรียญแรกไปแล้วนะ ก็เติมไปละ เดี๋ยวมาดูในของประวัติกันนะครับ ว่าประวัติประวัติที่เราแลกไปมันอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ เงินเข้าแล้วครับ เงินเข้าแล้ว แต่ว่าผมเติมเงินเข้าไปที่อีกเบอร์หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาสลิปให้ทุกคนดูรักกันนะครับ ว่าเข้าจริงหรือเปล่านะ ผมเติมเงินเข้าอีกเบอร์หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูแล้วกันนะ เพื่อความชัวร์ เพื่อความมั่นใจเนาะ อันนี้นะครับก็คืออันที่ผมถอนไปนะครับ อ่า ประวัติที่เราจะดูประวัตินะ ก็คือถอนปุ๊บเข้าปักเลยนะครับ ตรงนี้รายละเอียดเหรียญนะครับ ก็กดมาดูได้นะ กดปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นประวัติในการถอนของเรานะครับ อันนี้ นี่ withdraw นะครับ อันนี้คืออันที่เราถอนครับ กดไปดูได้เลยนะครับ ปุ๊บนะฮะ กดเข้ามา นี่ครับ นี่นี่ คันขอนะครับ ผมถอน อ่า ในของวันที่ ยี่สิบ ครับ อ่า เวลา เก้าโมงยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็รอนะ อันนี้เขาบอกว่ารอดำเนินการ และอันนี้เขาบอกว่าจ่ายแล้วนะครับ ก็คือ จ่ายแล้ว วันที่สิบ ยี่สิบ นะ เอ่อ วันที่ ยี่สิบ ครับ เก้าโมงยี่สิบ นาที สี่สิบ วิ โอ้โห แค่ประมาณ ยี่สิบ วิอ่ะ เขาก็จ่ายเงินละ เงินก็เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย อ่า อ่า ที่เงินเข้าให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันจริงไหมนะครับ ก็อันนี้เลยนะครับทุกเห็นปะสิบบาทนะครับ สิบบาทเห็นปะนี่คุณได้เติมเงินแล้วสิบบาทยอดเงินคงเหลือประมาณนี้ แล้วก็เวลาเห็นไหมเก้าโมงยี่สิบนาทีเห็นปะ นี่เก้าโมงยี่สิบนาทีเลย นะครับวันที่วันที่อ่า อันนี้ไม่ใช่วันที่ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดนะฮะ รายละเอียด ดูเข้าไปก็ประมาณนี้นะคือเติมปุ๊บเข้าปักอ่ะเออ เก้าโมงยี่สิบนาทีอ่ะเข้าแล้วนะครับจำนวนเงินที่เข้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า โอ้โหใจใจเร็วมากนะครับ ถือว่าจ่ายจริงนะครับสำหรับใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะซึ่งในของตัวแอปนี้ก็เป็นแอปในการดูวิดีโอนะถ้าอยากได้เหรียญเยอะๆก็แนะนำให้เชิญเพื่อนนะครับสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับเชิญเพื่อนก็คือกดจากตรงที่ค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ไปก็ได้นะครับกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีการเชิญเพื่อนเนาะคืออันนี้ครับกดเชิญแล้วก็รหัสแนะนำของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เราแนะนำไปซึ่ง ดูวิดีโอก็ได้เช่นกันนะครับกดไปที่หน้าแรกก็ดูวิดีโอไปก็ได้เช่นกันนะครับ ก็เรารับประมาณนี้แล้วกันในของวันนี้ก็จะมาในของคลิปวิธีในการถอนในของตัวแอปดูวิดีโอได้รับเงินเข้าเบอร์มือถือก็เช่นนี้ก็แบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปมาทำด้วยกันได้เลยนะครับหรือใครที่จะเอารหัสแนะนำของตัวเองมาทิ้งก็เอาทิ้งเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกดไลค์และกดติดตามและรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ